ที่รับเรื่องแล้ว
ครับวันนี้เราได้รับเรื่องจากทางคุณอัจฉริยะนะครับ เรารับเรื่องแล้วเนี่ยเราจะ ตรวจสอบแต่ละคดีที่เกิดขึ้นในหน่วยงานของเราก็คือกองกับ3แล้วก็กองกับ5นะครับจะมอบให้ทางภาคส่วนในกองกับเนี่ยทำการตรวจสอบคดีที่เกิดขึ้น มีทั้งหมด4คดีนะครับ4คดีถ้าเกี่ยวข้องกับความผิด มูลฐานนะครับเกี่ยวกับเรื่องฟอกเงิน เราก็จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
แล้วคดีที่เหมือนกับว่ามีการแจ้งดำเนินคดีไปแล้วอย่างเงี้ยมันจะสามารถเอาผิดในเรื่องของฟอกเงินได้ไหมคะหรือว่าเราต้องตรวจสอบก่อนค่ะ
ขออนุญาตตรวจสอบในเรื่องนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกี่ยวข้องกับความผิดทางมูลฐานเรื่องการฟอกเงินเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้ครับ
ใช้เวลานานไหมคะในการตรวจสอบ
ก็ต้องดูว่าคดีจะยุ่งยากแค่ไหนนะครับใน ก่อนอื่นได้ต้องขอดูเอกสารจากทางคุณอัจฉริยะอีกส่วนหนึ่งด้วยครับเพื่อมาประกอบครับ ว่ากรณีที่
ไม่ได้ระบุชื่อนายก
เราดูฟอกเงิน
ครับ
แต่ว่าเขา
เช่น
ก็เหมือนกับเขาแกล้งเราแหละ
ขุดที่ดินไปขายนะ
เดี๋ยวก็รอดูว่าวันนี้เขาจะเอายังไงกับเรา
แลกกับการขุดที่ดินไปขายเนี่ย
เรามองว่าการที่เขาแจ้งความนี่แล้วก็
มันก็ถือว่าเป็นการช่วยกัน
ดำเนินการอย่างรวดเร็วนี่คือการกลั่นแกล้งเราเลยใช่ไหม
ที่ดินฝั่งนั้น
ใช่
แต่ตามกรณี
ก็คือยัดข้อหาเราเลย <coughs> ทั้งนี้เราก็ทำงานให้ประเทศอยู่แล้วคือเรื่องลักลอบแรงงานต่างด้าวใช่ไหม แล้วอยู่ใครก็ไม่รู้อยู่ๆอ้างว่า
มันต้องสอบสวนให้นะ
รับมอบอำนาจจากนายกมาแล้วดำเนินคดีกับเราเราก็งง
แต่ว่าเราก็ดูข้อมูล
ทั้งนี้เราก็ไปปราบ
ที่เราได้รับว่ามันเกี่ยวข้องไหมในเรื่อง
ลักลอบ แรงงานต่างด้าวที่จังหวัดกาญจนบุรีก็
ความศรัทธาการ
จนกระทั่งวันนี้แหละไม่มีการ
แต่ถ้าเกี่ยว
มั่วขบวนการนี้ก็ถูกเราจับตั้งเยอะแยะ
ได้ครับได้
ก็เลยงง
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้หมิ่นประมาทแต่เป็นการ
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าสร้างเสร็จไม่เสร็จ
ก็คือ
เกี่ยวกับพยาน
แจ้งเบาะแส
มันเป็นการที่เรา เป็นการเรียกร้องอยู่แล้วว่าให้ นายกรัฐมนตรีหรือให้ทางตำรวจเนี่ยเข้ามาช่วยกันในการปราบปรามขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าว
มันปรากฏเห็นอยู่แล้ว
ซึ่งจริงๆแล้วมัน ไม่ใช่หน้าที่ผมด้วยซ้ำไปเป็นหน้าที่ของนายกหน้าที่ของตำรวจที่ต้องทำ
ทีนี้เราหวั่นหรือเรากลัวไหมครับว่าคนที่แจ้งความเราเนี่ยเป็นถึงนายกรัฐมนตรี
เฉยๆเราไม่ได้กังวล
กอง 3 กับกอง 5 กองกับการ3เนี่ย
คือขึ้นอยู่กับเขาว่าวันนี้เขาจะเอายังไง แต่ถ้าเราไม่ไปเดี๋ยวเขาออกมาจับเราเราก็ยุ่งอีก
ไปทำตามกฎหมาย
ทุกพื้นที่ฮะ
เราก็เลยทำตามกฎหมายก็เลยนัดกันบ่ายโมงครึ่ง
ทั้งกองกับปราบนี่อยู่ทางโซนอีสาน